ตากลมป๊อกเลย หล่อจริงๆเลยเนี่ยหล่อไม่สิ้นไม่สุด <laughs> รุ่นใหญ่เอารุ่นใหญ่มาลง <laughs> เดินแบบไหม ข้าวต้มหุงข้าวสุกก็เรียกต้มอ่ะ ไม่เดินละ เดี๋ยวนี้ไม่เดินแบบแล้วเหรอลูกเหนื่อยแล้วลูก ขี้เกียจเดินเหรอ ขี้เกียจเดินแบบ ค่ะแม่ช่างอบอุ่นเหลือเกินใช่ไหม ชีวิตหนูไม่ต้องอะไรมากหรอกขอให้นอนตักแม่นอนขาแม่อยู่อย่างเงี้ย พิงแบบเนี้ย ก็พอใจแล้วใช่ไหม ฮะ โอ้ยแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ สบายไหม ฮะ สบายไหม โอ้ย ไม่คิดว่าแม่จะปวดขาเหรอเนี่ยฮะ ไม่คิดว่าแม่จะปวดขาเหรอ นอนทับขาเนี่ยฮะ ตัวก็ใหญ่เนี่ย ตัวก็ใหญ่มากเนี่ย หืม ไม่คิดว่าแม่จะปวดขาหรือไง โอ้ย พวกคุณเลย นอนเลยสิ ตักแม่ขาแม่แม่นอน สบายเลยแม่ แม่ทนหน่อยนะแม่นะ แค่ปวดขาเองแม่ อ้วนเอ้ยไอ้อ้วน เป็นยังไงอาการ นะ อาการเป็นไง ฮะ เรียกทั้งวัน ไหนจะเรียกไหนจะนั่งพิง โอ้ย เสื้อตัวนี้แต่ก่อนเนี่ยใส่หลวม ตอนนี้แน่นแล้วใช่ไหม ใช่ไหม แน่นปึ้งเลยโอ้โหดูรูปร่างเขาก่อนครับ ดูก่อนครับ เป็นไงครับ ทั้งหล่อทั้งเท่ น้ำหนักเพิ่มเลยครับ พี่ครีมไม่อยู่ ถ้าพี่ครีมอยู่จะพาไป นั่งรถเที่ยว นะ เดี๋ยวพี่ครีมอยู่จะพาไปนั่งรถเที่ยวนะ รู้ไหม รู้ไหมครับ เอารู้หลับตาปิ้ม หลับตาปิ้มรู้ เก่งจังเลยลูก เก่งมาก เก่งมากครับ ไม่ต้องงอแงนะ ไม่ต้องดื้อนะ ไม่ต้องร้องเรียกนะ รู้ไหม แม่ต้องผูกไว้นะคะ เพราะว่าเขาแกล้งเพื่อนๆ ไล่สามสี ไล่ป้ากล้วย นี่ ป้ากล้วยนั่งอยู่ตรงนี้ ป้ากล้วยบอกเซ็ง โดนข้าวสุกไล่ แม่ต้องผูกไว้นะ รู้ไหม เดี๋ยวเขานอนกัน นอนกันสบาย